เช้า วันที่อะไรเนี่ย5นี่นะวันนี้5กันยา เฮ้ยชีวิต ช่วงนี้นี่ ตกระกำ ลำบากมากๆจริงๆ <laughs> ต้องมาเร่ร่อน ละเห็ดละเหิน มาพักอยู่ที่โรงแรม4ดาว สิริสาธร <laughs> จริงๆนี่เครียดอยู่นะครับที่พูดเนี่ย เพราะว่าอย่างที่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีงานนะ ผ่านมาคืออาทิตย์แต่ละอาทิตย์นี่แบบแทบจะลุ้นมากเลยว่าตัวเองอยากจะทำอะไร อยากจะลุกขึ้นมา ที่จะทำให้แล้วมันเกิดรายได้ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะคิดหลากหลายอยู่นะครับ คิดสระตะเพราะเราไม่มีทุนนะ ทุกอย่างมันเริ่มด้วยเงินหมดนะครับ ก็เข้าใจอยู่บางคนอาจจะรู้สึกต่อต้านว่าเงินมันไม่ได้ทำให้มีความสุขนะครับ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างเราจะเริ่มทำอะไรมันก็ต้องมีเงินอยู่ดี เพราะสถานการณ์ตอนนี้ เท่าที่เห็นข่าวหลังจากที่เกิดโควิดระลอก3เนี่ยคิดว่าคนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับ บางคนรู้อยู่แก่ใจแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังพยายามที่จะ คิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับผมพยายามหาหลักฐานอะไรต่างๆที่เหมือนกับว่ามาอ้างอิงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมรับความจริงมันก็ลำบากเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งนะครับในทุกคลิปว่าผมพูดแต่ความจริงซึ่งตัวผมเองตอนนี้ก็ประสบปัญหาอยู่ ก็มี หลายๆอย่างเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับหนี้สินที่มันก็เริ่มที่จะ ต้องมีการผ่อนผันพยายามที่จะ ประคองตัวเองไปก่อนนะครับงานที่ได้เข้ามา เงินที่ได้เข้ามามันก็กลับกลายเป็นว่าต้องมาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าเดือนหนึ่งมีแค่งานหนึ่งสองงานอย่างเงี้ย มันอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ พยายามที่จะมองหางานใหม่แต่ด้วยอายุที่41แล้วด้วยนะครับอายุก็เยอะแล้ว การสมัครงานหรือว่า เขาเรียกอะไรเป็นตัวเลือกในแคนดิเดตต่างๆในแต่ละบริษัทนะครับก็จะถือว่าเราจะด้อยกว่าเขาก็จะ disadvantage นะครับสู้กับคนอื่นเขาไม่ได้ แล้วก็ เรื่องของรายได้ที่บอกนะครับ จากอาชีพที่มันคือรายได้โอเคก็เริ่มที่จะแข่งขันกันมากขึ้นเพราะว่า เขาเริ่มที่จะแทนที่จะรับคนเขาก็ปลดคนออกได้ซ้ำนะครับ ก็ลำบากดี แต่ตอนนี้คนอาจจะมองว่าเอ้ยมึงลำบากขนาดนี้แล้วมึงพักโรงแรม4ดาวเนี่ยนะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ <laughs> ถ้าคุณไปเช็คดูคุณจะรู้ตอนนี้โรงแรมราคามันไม่ได้แพงนะฮะเพราะแทบจะไม่มีคนมาพักแต่ว่าหลังจากที่เปิดประเทศแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องเตรียมใจว่ามันจะกลับมาดีดขึ้น ค่าโรงแรมค่าที่พักต่างๆนะครับผมหลายๆอย่างนะที่ผมสังเกตนะครับพอเปิดประเทศปุ๊บนะฮะ จากราคาไปเท่าเนี่ยจู่ๆก็ดีดขึ้น เพราะว่าอาศัยช่วงเวลานี้แหละครับ เราก็ ต้องทำใจฮะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ โอเค เกริ่นซะยาวเลยกลับเข้าเรื่องดีกว่าเนอะ สำหรับคลิปนี้ที่ผมอยากจะพูดก็เกี่ยวกับเพิ่งจบศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลไปนะครับ ก็ผลเป็นไปตามที่คาดนะฮะไม่ได้ผิดคาดอะไรมาก สุดท้ายแล้ว ต่อให้ ทำอะไรไปนะครับ เขาก็จะคงไม่ได้ยินเหมือนเดิม <laughs> เขายืนยันทำเหมือนเดิมเพราะว่าเขามีอำนาจเขามีรัฐธรรมนูญอยู่ในมือนะครับเขาเขียนมันขึ้นมาทุกอย่างนะ เราก็ต้องทำใจ สำหรับคนที่เข้ามาดูผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันชอบนายกคนนี้นะอย่ามาพูดว่านู่นนั่นนี่นะครับผม ก็แล้วแต่นะฮะผมไม่ได้ว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าผมจะพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ถามว่าตอนนี้ คนติดเชื้อ เริ่มลดลง ก็ยังเป็นหลัก 14,000 15,000 คนหายเริ่มมากขึ้น แต่อย่าลืมนะฮะว่าคุณหายแล้วก็จริง แต่เขาก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะกลับมาคุณจะไม่ได้ติดอีกเลยนะครับ ต่อให้พูดว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่อินเดียก็มีนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าอินเดียเขาจะเริ่มที่จะไปเป็นภูมิคุ้มกันหมู่กันได้มากขึ้นเพราะว่าเขาตายมาเป็นแสน นะครับแต่ก็คือยืนยันเหมือนเดิมนะฮะว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ไม่มีวัคซีน แน่นอนฮะเปิดประเทศไม่ได้ซึ่งเปิดประเทศไม่ได้ก็ ไม่มีต่างชาติเข้ามานะฮะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดูข่าวล่าสุดเมื่อเช้าก็มีคนติดเพิ่มอีกเป็น100 กว่าคน ก็คิดเอาเองแล้วกันนะฮะไม่รู้จะพูดไงคุณจะอวยก็อวยก็เรื่องของคุณนะครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ก็อย่างว่าคือมันก็ต้องอยู่บนทางจริงว่าหลักฐานสมเหตุสมผลไหมนะครับ ก็ คงจะไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากเด้อหลังจากจบศึกอภิปรายนะครับทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วถามว่าเราจะต้องทนอย่างนี้ไปอีกนานไหมก็คือตัวผม อาจจะไม่ได้เหนื่อยแต่บุคลากรที่อยู่ด่านหน้าน่าจะเหนื่อย และที่สำคัญคือทุกอย่างตอนที่ผมฟังอภิปรายนะครับผมเขาจะพูดแต่ ความดีเข้าตัวแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้ยินเลยก็คือคำขอบคุณนะฮะขอบคุณในภาคเอกชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางส่วนของหมอแลบอีจันแอดดิกดาม่าทาง คุณไดไดอาน่าทางหลายๆคนที่เหมือนกับว่าเขาต้องลุกขึ้นมาเส้นได้อย่างเงี้ยนะผมลุกขึ้นมาแบบว่าทำกันเองแบบเนี้ย เชื่อไหมครับว่าไม่มีคำว่าขอบคุณออกจากปากของเขาเลย กลับมองว่าเนี่ยคือผลงานของพวกเขาหมดเลยนะครับก็เห็นกันอยู่แล้วนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง แค่ขอบคุณยังทำไม่ได้เลยแต่ทุกอย่างเคลมของเข้าตัวเองหมดเลยนะครับ อะไรที่รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ยังดึงดันนะฮะที่จะทำต่อไป ก็ประเทศเราก็เป็นแบบนี้ครับ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้นะส่วนตัวผมก็คงไม่ได้ออกมาบ่นอะไรมากแต่ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้ ก็ พยายามอยู่ครับพยายามอยู่นะ ที่คิดว่าหลายคนก็ได้พยายามอยู่ แต่บางคนทนไม่ไหวจริงๆก็ยังมีข่าวทุกวันนี้คนฆ่าตัวตายกันทุกวันนะครับ บางคนพยายามดิ้นรน บางคนพยายามที่จะแบบว่าไปกู้เพิ่ม มันเสียดอกเบี้ยเพิ่ม สุดท้ายแล้วมันก็วนเข้าอีลูปเดิมนะครับ จากที่เคยจะได้แต่ก็กลับไม่ได้ ถึงแม้รัฐบาลประกาศเปิดเขาเรียกใช้คำพูดว่าอะไรนะปรับมาตรการนะรัฐบาลนี้คำพูดเยอะมากเลยนะ บัญญัติซะจะแบบว่าก็พูดมาตรงๆก็ได้ <laughs> มันจำเป็นต้องแบบว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันต้องใช้คำพูดที่มันดีดูดีสวยหรูนะครับผมสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนี้ผมเห็นว่าสร้างได้แน่ๆเลยนั่นก็คือภาพนะครับ จะสร้างความสุขยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเห็นนะนอกจากโครงการคนละครึ่งอันนี้ผมชม โครงการนี้แหละคนละครึ่งแต่อย่าเคลมว่าเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่ามันมีคนคิด เท่านั้นเอง มีคนคิดนะแต่ซึ่งคนคิดเนี่ยไม่ได้เครดิตเลยนะฮะ ถ้าผมเคยดูข่าวอ่ะ เขาไม่ได้เครดิตเลยเลย ก็น่าเศร้าเหมือนกันเนี่ย อย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปนะฮะคนฆ่าตัวตายมากขึ้นและอย่างคือมีบางร้านค้าที่รู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่กล้าที่จะกลับมาเปิด เพราะไม่รู้เลยว่าผ่านไปอีก1อาทิตย์จากนี้หรือว่า2อาทิตย์จากนี้นะครับ มันจะต้องมีการปิดกันอีกรอบไหม เพราะว่าเขาก็กลัวฮะกลัวว่าจะซื้อของมาแล้วก็ ค้างเติ่งนะครับไม่สามารถที่จะปล่อยได้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลสั่งปิดอีกรอบนะ ที่สำคัญรู้สึกตุลาคม ที่ดูข่าวนะครับถ้าผมดูผิดผมก็ต้องขออภัยสามารถจะแย้งได้นะฮะตุลาคมเขาจะบังคับค่อนข้างที่จะแบบว่าเต็มรูปแบบก็คือในเรื่องของคนที่ต้องฉีดวัคซีน2เข็ม เท่านั้นคนที่ต้องผ่านการตรวจ ATK หรือไม่ก็ RT-PCR เท่านั้นนะครับถึงสามารถจะใช้บริการในสถานที่ต่างๆได้ ซึ่งเดือนกันยาเนี่ยเขายังผ่อนปลนอยู่นะครับ ก็นึกสภาพเอานะครับผมเด็กบ้านเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่คนสูงอายุฉีดแล้วก็ตามแต่เด็กยังไม่ฉีดนะครับเดือนนี้เขายังผ่อนคลายอยู่ให้เหมือนกับว่าสามารถนั่งได้อยู่แต่เดือนหน้าที่เขามีข่าวแว่วๆมาว่าจะต้องเชิงแบบว่าแกบังคับนะครับผมให้ทุกคนต้องมีโชว์ผลอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องย้อนกลับถามกลับไปครับผมว่าแล้วเด็กก็จะได้ฉีดเมื่อไหร่นะฮะ โรงเรียนก็ยังเปิดไม่ได้ แต่มันกลับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับเด็กบางคนที่ชอบเรียนออนไลน์นะ <laughs> ไม่ต้องตื่นเช้าใช่ไหมฮะ และอย่างคือหลายอย่างก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องทำเองด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ทำแต่คุณพ่อคุณแม่ก็รับภาระหนักหน่อย ซึ่งตรงเนี้ยเหมือนเดิมฮะย้อนกลับไปคลิปที่แล้วถ้าเกิดว่ามีคนได้ดูนะครับได้ดูที่ผมได้กล่าวไปนะครับ รัฐบาลนี้ทำอะไร เฉพาะหน้าโดยที่ไม่มีวางแผนไปข้างหน้านะครับ ซึ่งมันเทียบกับประเทศอื่นแล้วอะ ถือว่าเราอะครับผมแก้โควิดได้ค่อนข้างที่จะแย่เลยต้องบอกว่าแย่นะฮะ พอถึงขั้นแบบภาคเอกชนต้องออกมาเองหลายๆอย่างที่รัฐบาลผลักให้ประชาชนต้องรับผิดชอบเอง มันจะเป็นเรื่องของการซื้อชุดตรวจอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็คุมราคาอะไรไม่ค่อยได้ ก็ยังแพงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางอันที่เหมือนกับเขาอยากจะต้องทำงานอะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องไปซื้อมาตรวจเองก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำงานหรือเปล่าด้วยสมัครงานนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้งานหรือไม่ได้งานแต่คือต้องมีผลตรวจอันเนี้ย แล้วก็หลายอย่างเรื่องวัคซีนอะไรพวกนี้นะครับผมก็ เห็นกันอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วผลการอภิปรายไม่ไว้วางใจออกมาก็ตามที่เห็นนะครับก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เพราะจริงๆแล้วต่อให้คนทั้งประเทศนะครับที่สามารถเลือกตั้งได้สักประมาณ 30-40 ล้านคน เขา เลือก ที่จะ ไม่เอาคนคนหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามีเขาต้องการแค่242เสียงจากคนที่ ถูกอ้างอิงนะครับผมได้รับการขนานนามว่าเป็นตัวแทนประชาชนนะเขาต้องการแค่นั้นเองไงครับผมเขาก็สามารถอยู่ต่อได้เนอะ ก็ เลือกเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> ก็จะพูดยังไงละ คือผมก็ไม่ได้เกลียดอะไรเขานะฮะเพราะตอนที่เขาเข้ามาแรกๆเลยตอนที่เขาปฏิวัติใหม่ๆผมชอบเขาด้วยต้องบอกตรงว่าชอบเลยแหละบ้านเมืองสงบมากนะฮะ เรื่องยาเสพติดบ่อนการพนันไม่มีเลยเรื่องแบบว่านักเรียนตีกันอะไรพวกนี้ไม่มีเลยเขาจัดการได้ดีครับผมสำหรับเรื่องนี้แต่เรื่องการบริหารประเทศนะครับ อันนี้คือไม่ ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าผมอะ เท่าที่ช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ยังมีงาน 2-3 ปีก่อนที่จะแบบว่ามาไม่มีงาน 100% เต็มตรงนี้นะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับทางบริษัทเอกชนที่เป็นญี่ปุ่นเยอะ ระดับแบบว่าประธานบริษัทก็มีนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพูดบอกเป็นแนวที่เหมือนกับว่า พอคนนี้เป็นนายกอะทุกอย่างมันแย่ในเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเอาตัวเลขมาอ้างใช่ไหมครับผมแน่นอนมันคือตัวเลขจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ แต่ที่ผมไปทำมาบางคนก็เป็น SME รายย่อยก็มีบางคนที่เหมือนกับว่าแบบพนักงานในบริษัทมีประมาณ 20-30 คนอย่างเงี้ยมันก็มีเขาไม่ใช่ยักษ์ใหญ่นะครับ เขาก็จะบอกเหมือนกับว่ามันไม่ได้สามารถที่จะแบบว่ามีทางให้เขาได้โตไปมากกว่านี้อะไรก็ที่เขาอยากจะขยับขยายมันก็ทำไม่ได้ติดนู่นติดนี่ โดยเฉพาะมันจะติดในเรื่องของภาษีนะครับ ก็ไล่เก็บบี้อย่างเดียวเลย เขาก็เลยไม่มีทางเลือกนะฮะ ก็ เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมไปเจอไปได้ยินมาซึ่งก็ มันก็มีที่ผมบอกครับผมบริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีบริษัทเล็กๆก็มียักษ์ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่ เขาก็ยังอยู่ได้เพราะสุดท้ายแล้วคือองค์กรต้องรอด ต่อให้พนักงานไม่อยู่ก็ตามนะครับผมองค์กรต้องรอดนะครับซึ่งยักษ์ใหญ่มันรอดได้อยู่แล้วล่ะนะ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะแค่กล่าวทักทายเฉยๆแบบไม่ใช่ทักทายนะครับผมคือเหมือนกับว่าหลังจากที่ผลมันออกมาเนี่ย ถามว่าแล้วตอนนั้นที่ผมคาดว่าจะยังไงคือคาดว่าเหมือนกับให้คนไม่สนับสนุนเขาและให้เขายุบสภาเหรอ ถ้าถามผมนะครับ ถ้าเกิดว่าไปต่อแบบนี้แล้วมันไม่มีอะไร ทุกอย่างมันยิ่งแย่ลงแย่ลงนะครับ การที่เราจะเลือกทางใหม่อะ ต่อให้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือว่าไม่ดีครับผม มันก็ยังท้าทายมากกว่านะครับให้รู้มันก็ว่าอย่างน้อยแบบ คนคนนี้ทำงานแบบนี้ผลลัพธ์มันมองเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็นแบบไหน ในขณะที่แบบว่าคนคนนี้ ทำงานยังไงเราอาจจะยังไม่รู้ แต่อย่างน้อยคือเราก็น่าจะได้เห็นผลลัพธ์อะไรที่มันแบบว่าแตกต่างไปจากเดิมนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิด นะฮะซึ่งผมก็แบบไม่ได้คาดหวังหรอกว่าถ้าเกิดว่าคนใหม่มาทำแล้วมึงจะได้งานเหรอถ้าเกิดคุณจะพูดแบบนี้ใช่ไหมฮะเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนใหม่มาทำงานแทนคนนี้แล้วมึงจะได้งานเหรอเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ผมจะได้งานหรือเปล่า แต่อย่างน้อยคือมันก็น่าที่จะ เสี่ยงได้นะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นอยู่แล้วครับผมว่า มันขนาดไหนเนอะมันเละเทะขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคอร์รัปชันในเรื่องของการเอื้อพรรคพวกในเรื่องของอะไรต่างๆที่เราเห็นนะฮะการเปลี่ยนผิดเป็นถูกได้อย่างเงี้ย หลายๆอย่างนะผมก็ไม่จะพูดอะไรละ เอาเป็นว่า ใครจะเชียร์เขาก็เชียร์ไปเลยนะครับผมไม่ว่า เชียร์ได้เลยผมไม่ซีเรียสแต่อย่างน้อยคือความคิดเห็นส่วนตัวผมเป็นแบบนี้นะฮะและอยากให้ทุกคนเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันนะครับ เราถ้าเกิดว่ามัน ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับในความรู้สึก ไม่ใช่สำหรับเราแต่อาจจะใช่สำหรับคนอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อย่างน้อยคือสิ่งที่ผมเป็นกังวลก็แค่ว่าประเทศของเรานะครับผมมันจะเป็นยังไงในอนาคต ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะอย่างที่บอกก็คือ ประเทศนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้ให้กับรุ่นต่อๆไปครับเรา จะยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเทียบกับประเทศอื่นนะครับ ลองไปเปิดดูเปิดตาดูนะครับประเทศอื่นว่าตอนนี้ พัฒนาไปถึงไหนบ้างแล้วโดยเฉพาะประเทศในอาเซียนของเราครับผมมันก็จะมีประเทศที่จะแซงเราอยู่แล้วนะพร้อมที่จะแซงด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือการทำให้ประเทศถอยหลังเป็นอะไรที่ ไม่ดีเลยนะ <laughs> มันดูไม่มีอนาคตนะครับ โอเคครับผมก็คงไม่ได้พูดอะไรเยอะมากนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ รับฟังนะครับผม รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสในครั้งต่อๆไปเราอาจจะได้เจอกันอีกนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์ติชมได้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กด ติดตามได้นะครับผมถ้าเกลียดก็กดติดตามได้นะครับผมเข้ามาด่าได้เลยนะฮะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฮะ เพราะว่าคือมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผมยินดีเปิดพื้นที่ให้คุณด่า เอาเลยครับผมคุณอยากระบายเลยก็ระบายเลยครับ แล้วผมก็ไม่ซีเรียสด้วยไม่รู้สึกเหมือนกับว่าจะต้องเป็นทำเหมือนดารานะครับผมว่า รับคำขอโทษด้วยเงินนะฮะผมไม่มีตังค์จ้างทนายครับบอกแค่นี้ คุณด่าเลยครับผมไม่มีตังค์จ้างทนายหรอกครับผม ไม่มีครับผมที่จะรับคำขอโทษด้วยเงินนะฮะเอาเลยครับผมตามสบายยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสุดท้ายแล้วนะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เย้